กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพขอนำเสนอวิธีการรายงานผลผ่านระบบ nap-nhrp.rlpd.go.th ซึ่งภายในจะมีฟังก์ชันการรายงานผลการปฏิบัติตามแผนสิทธิมนุษยชนแห่งชาติสำหรับหน่วยงานที่รับผิดชอบ เมื่อเข้าเว็บไซต์ดังตัวอย่างแล้ว ให้ท่านทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วย username และ password ของหน่วยงานของท่าน หลังจากที่ท่านเข้าสู่ระบบได้แล้ว ให้ท่านทำการเลือกเมนูรายงานผลการปฏิบัติตามแผนสิทธิ์ค่ะ จากนั้นท่านสามารถทำการค้นหาแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมของหน่วยงานของท่าน โดยการเลือกปีงบประมาณที่ท่านต้องการ และพิมพ์คีย์เวิร์ดชื่อโครงการของท่านแบบสั้นๆ ในช่องแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรม จากนั้นระบบจะแสดงโครงการขึ้นมาด้านล่าง ให้คลิกที่ปุ่มรูปดินสอสีฟ้า แล้วให้ท่านเลือกหน่วยงานย่อยจาก dropdown แล้วกดปุ่มบวกเลือกหน่วยงานย่อย หากไม่มีชื่อหน่วยงานย่อยใน dropdown ให้พิมพ์ชื่อหน่วยงานย่อยในช่องด้านล่างและกดปุ่มบวก เพื่อเพิ่มหน่วยงานย่อย แล้วชื่อหน่วยงานย่อยจะปรากฏใน dropdown ด้านบน จากนั้นให้คลิกที่ปุ่มรูปดินสอสีฟ้า เพื่อเข้ามารายงานผลการดำเนินงาน โดยคลิกตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ จากนั้นให้ท่านใส่ข้อมูลวัตถุประสงค์ของแผนงาน โครงการหรือกิจกรรมของท่าน จากนั้นให้ท่านพิมพ์กลุ่มเป้าหมาย เลือกพื้นที่การดำเนินการ ตามแผน สถานะการดำเนินการจะขึ้นดำเนินการแล้วเสร็จ ต่อมาให้ท่านใส่ข้อมูลในช่องรายงานผลการดำเนินงาน ตามตัวอย่างที่ปรากฏในคลิปวิดีโอ จากนั้นให้ท่านกดปุ่มบันทึก จากนั้นจะขึ้นสถานะการดำเนินการแล้วเสร็จค่ะ ต่อมาท่านสามารถตรวจสอบการรายงานผลการดำเนินการ โดยการเลือกปีงบประมาณ พิมพ์ชื่อคีย์เวิร์ดโครงการของท่านแบบสั้นๆ จากนั้นให้ท่านกดค้นหา สถานะการดำเนินงานจะขึ้นดำเนินการแล้วเสร็จค่ะ กรณีเพิ่มโครงการที่นอกเหนือจากแผน จากนั้นให้ท่านเลือกเมนูรายงานผลการปฏิบัติตามแผนสิทธิ์ จากนั้นให้เลือกปีงบประมาณ เลือกด้าน กลุ่ม ข้อเสนอแนะ และตัวชี้วัดที่สอดคล้องกับโครงการ ต่อไปให้พิมพ์ชื่อแผนงาน โครงการหรือกิจกรรมที่ต้องการเพิ่มในระบบ ตามตัวอย่างที่ปรากฏในคลิปวิดีโอ เมื่อท่านกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มเพิ่ม จากนั้นโครงการจะถูกบันทึกในระบบทันที จากนั้นให้ท่านรายงานผลเหมือนขั้นตอนในช่วงแรกค่ะ